เมื่อค่ำวานนี้นะคะคุณผู้ฟังคะเมื่อค่ำวานนี้ยังได้มีหนังสือเวียนออกมาแล้วค่ะจากทางเลขาสมชนะคะในฐานะที่เป็นสปกสบคเนี่ยแหละค่ะไปถึงยังหัวหน้าส่วนราชการทุกคนนะคะโดยระบุหนังสือเอาไว้อย่างนี้นะคะคุณผู้ฟังบอกว่าตามที่ผมเคยเรียนขอความร่วมมือเกี่ยวกับมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ไปแล้วเมื่อวันที่ สิบ เมษายนนั้นปัจจุบันสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า มีการพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องกระจายไปเกือบทุกจังหวัดและพบการระบาดเป็นกลุ่มก้อนในหลายจังหวัดซึ่งส่วนใหญ่มีสาเหตุมาจากสถานบันเทิงและยังมีสาเหตุมาจากกลุ่มนักศึกษาที่เพิ่งปิดภาคการศึกษาและมีกิจกรรมรวมกลุ่มกัน นอกจากนั้นยังพบว่ามีข้าราชการระดับผู้บริหารและระดับเจ้าหน้าที่รวมทั้งครอบครัวในติดเชื้อโควิด สิบเก้า หลายคนแต่สถานการณ์ดังกล่าวอยู่ในขีดความสามารถของศบคและสปกสาธารณสุขนะคะที่จะสามารถควบคุมได้แต่ก็ต้องมีมาตรการเพิ่มเติมบางประการที่สอดคล้องกันกับสถานการณ์ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะทางเลขาสมชจึงขอความร่วมมือนะคะจากทุกคนกรุณาเน้นย้ำข้าราชการในสังกัดดังต่อไปนี้ หนึ่ง มาตรการส่วนบุคคลค่ะขอให้เน้นย้ำการสวมหน้ากากผ้าหน้ากากอนามัยการเว้นระยะห่างการล้างมืออย่างเคร่งครัดในทุกกิจกรรมนะคะ และบุคคลที่เคยเข้าไปในพื้นที่เสี่ยงกิจการที่เสี่ยง ขอให้เน้นย้ำมาตรการกักกันตัวเองอย่างเคร่งครัดและก็หลีกเลี่ยงการเดินทางไปในที่สาธารณะ สอง มาตรการในสถานที่ทำงานสถานศึกษาอบรม นายกรัฐมนตรีผอ.สบค ได้อนุมัติให้เพิ่มจำนวนผู้ปฏิบัติงานนอกสถานที่ตั้งหรือว่า work from home อย่างเต็มขีดความสามารถโดยให้มีผลถึงวันที่ สามสิบ เมษายนนี้นะคะก็เพื่อที่จะลดการสัมผัสในที่ทำงานสถานศึกษาอบรมอันเป็นความเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อค่ะและเพื่อลดความคับคั่งในการเดินทางกลับจากต่างจังหวัดหลังเทศกาลสงกรานต์ก็ขอให้ยึดถือแนวปฏิบัติตามมติครม.นะคะเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมนั่นหมายความว่าเนี่ยนะคะนับจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยบรรดาหน่วยงานต่างๆคงจะต้องใช้วิธี work from home แล้วล่ะนะคะเพื่อที่จะลดการแพร่ระบาดนะคะของโควิด สิบเก้า และสำหรับในการจัดการประชุมการเรียนการศึกษาอบรมขอให้พยายามใช้รูปแบบออนไลน์ค่ะและขอให้หลีกเลี่ยงการรวมกลุ่มทำกิจกรรมต่างๆในกรณีมีความจำเป็นอย่างยิ่งขอให้ยึดถือมาตรการป้องกันนะคะโควิด สิบเก้า ของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดนี่เป็นหนังสือของทางเลขาสมชที่ส่งไปยังส่วนราชการต่างๆนะคะ